วันนี้นะคะ หยุดคิดลบสงบให้ได้นะคะ ก็คือการที่เรามีสมาธิจดจ่อกับปัจจุบันขณะนะคะ ที่เรียกว่าปัจจุบันขณะก็คือดูการดูลมหายใจ การดูการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำสมาธินะคะ หรือฟังบทสวดมนต์นะคะ ตรงนี้นะคะเมื่อเราสงบจิตสงบใจ อาจจะเป็นฟังคลื่นเสียงก็ได้นะคะ ตัวนี้มันจะทำให้เราสงบขึ้นนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราจะไม่มีการคิดลบนั่นเองนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะว่ามันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากนะคะวันนี้ด้วยการที่เราปรับจูนจิตของตัวเองนะคะ ให้อยู่ในความสงบเพียงชั่วครู่เราก็จะมีสติและปัญญาในการแก้ปัญหาในสิ่งสิ่งนั้นเสมอนะคะ โปรดรู้ไว้เราจะอยู่เคียงข้างคุณด้วยคำว่าสติปัญญา ความกล้าหาญนำพาซึ่งการแก้ไขสิ่งต่างๆ ได้สุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปสั้นๆนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ข้าวปุ้นด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ